จะหาโมงเย็นแล้ววะเนาะ
สี่โมงสี่สิบ
เออ
หกนาฬิกา
สี่ สิบหกสี่สิบ เมื่อวานนี้ก็ซ่อมรถเด้อเมื่อวานนี้ วันนี้เลยเทสรถในงานมาโคราช ดูข้าวโพดอะเศษข้าวโพด
ตกข้าวโพดตกข้าวโพดเดียอย่างงาม นึกถึงงัวอยู่บ้านนั่นเนาะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องผมสายชลคนโก้พูดเร็วเหมือนเดิม วันนี้ได้งานมาโคราชเนี่ย วันนี้ วันนี้วันอังคารเมื่อวานวันจันทร์เปลี่ยนลูกปืนหล่อเลยเทสรถ เลยแวะ เอาของ เขา ฝากมา เดี๋ยวเป็นอะไรเราค่อยดูกันเด้อ พอได้ค่าน้ำมันกลับ
เอา รถตก
รถไทย รถไทยไทย
ขึ้นได้ไหม
ไอ้เว้ยเอง
แกทำไมรถฉันเลยนะ ถอยหลังขึ้นไหม
บอเดินไหนฉันคืออะไร โอ้โหทั้งลุงทั้งมอไซค์
แต่ว่าลูก ห่างกับมอไซค์น่ะ
ทางเชียงเคียง
เก็บมากอกแกไปกินหนึ่งอะไรจะสองสาม
ฮะ
มากอก
ฉันรู้แล้วกันฉันกลับเลย เดินหนาไปฉันกันมา
เหยียบอะไรเขาหรือเปล่า
กลับเลย ธนาคาร แล้วบ้านก็เลี้ยงวัวนะ ได้ไหม
เปิดกระจกฝั่งเลย
เขามาดูของหลุดดิ เขามาดูของดิ ขายไม่เท่าไหร่
ดูวัว
โอ้ชิว่าดูเลย
ดูวัวนะดูขอบตาดูหมดแหละ
เอารถ ไปไหนเราขายไปไหน
ไปทำดำไปตีดำเลยไปทำเบรกอยู่
โอ้ เออ
เออให้เขาทำเบรกให้พ่อ
นั่นแล้วเออมัน มันต้องสำเร็จรูปเลยแหละ
ได้หลายได้ข้างหลังอ่ะ
ไหนกลับลงที่นี่ โอ้ ทางก็แคบเหมือนกันนะ มะกอกเนี่ย บานคนมีกระตัง
ลากินกอก
พอแล้ว
ไปดูทางเขากัน เนาะ นี่ขายอะไรเอง
เดี๋ยวเราเปิดตู้ก่อนเราเปิดตู้ก่อน นี่ ส่งงานเสร็จก่อนไปรับของมาเด้อ อ่างให้น้ำงัวเลย
ฮะเอาลงไปเลยไหนลง
โอเค เอาเด้อ ไม่เป็นการเสียเวลา เสียเที่ยว เดี๋ยวแป๊บเดียวนะแป๊บเดียวเลย ไปส่งงานมาได้งานมาโคราชมาว่าในกระสอบรถ เลยแวะ เอากระถางน้ำ กระน่องอยู่ในโคราช พอได้ค่าน้ำมันกลับเลยพ่อพี่น้อง เองก็ต้องทำไปทั่วนี่ให้เมียทำ โอเคเด้อพ่อพี่น้องให้ดูเฉยดอกว่า ไม่เลือกงาน ไม่อดตาย จากผมสายชลคนโก้เหมือนเดิมแล้วครับใครกำลังเดินทางไกลๆ เดินทางในความปลอดภัยด้วยพ่อพี่น้องไปแล้วครับ สวัสดีครับ